ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  ตัวนี้เป็น Benz W202 นะครับ เอารถเข้ามาจอดค้างคืนนะครับ เอารถมาจอดช่วงหัวค่ำนะครับ เอามาจอดช่วงหัวค่ำทิ้งไว้ให้ผมดูแลให้นะครับ Benz W202 นี่แอร์ไม่เย็นครับ แอร์ไม่เย็นเดี๋ยวยังพรุ่งนี้ถึงต้องเช็คดูว่ามันเป็นอะไรบ้างนะครับพรุ่งนี้เช็คดูว่าเป็นอะไรบ้างนะครับ เช้าวันใหม่แล้วครับ มาตรวจเช็คเบนซ์คันนี้ครับมาจากรามอินทรากม.4นะครับปัญหาคือแอร์ไม่เย็นเลยนะครับตอนนี้แอร์ไม่เย็นเลยแอร์ไม่เย็นเลยครับตอนนี้แอร์ไม่เย็นเลยนะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องเช็คดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวค่อยเสนอราคาที่ว่าเป็นอะไรบ้างต้องทำอะไรบ้างลมก็ไม่ออกนะครับลมออกค่อยลมออกค่อยมากครับลมออกค่อยมากนะครับลมไม่ค่อยออกเลยมีแต่เสียงลมไม่ออกนะครับดูคอมข้างหน้ามันทำงานหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูคอมข้างหน้าก่อนทำงานหรือเปล่าใช่คอมทำงานนะครับคิดว่า control valve น่าจะเสียต้องถอดดูก่อนนะครับถ้า control valve เสียก็เปลี่ยน control valve ได้ถ้าคอมเพจแตกก็ต้องเปลี่ยนคอมเปลี่ยนแผงนะครับนะตอนนี้คือลมไม่ออก ตอนนี้ลมไม่ออกครับ ลมดังวู้ข้างใน แต่ลมไม่มี แต่ไม่มีลมออก ออกค่อยครับลมออกค่อยเช็คดูก่อน เดี๋ยวก่อนได้เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ฟิลเตอร์ครับดำ ดำสนิทเลย เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงนี่ก่อน ฟิลเตอร์ เดี๋ยวถอดคอมมาดูก่อนนะครับ หม้อน้ำก็สกปรกนะครับหม้อน้ำแผงต้องถอดล้าง ถอดล้างแผงดูเบื้องต้นก่อนครับมันเป็นอะไรเสียหายมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก่อนอื่นจะถอดคอมมาดูก่อนว่าคอมมันเสียหายมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้คอมไม่มีแรงนะครับ ถ้า control ไม่ ถ้าเพจไม่แตกก็ control วาล์วเสีย กดลง เดี๋ยวกดทางนี้กดทางนี้ ทางนี้ ยกขึ้นไปเนี่ย ยกขึ้นไป ไปเลย ถอดคอมมาดูครับถอดคอมมาดูก่อน ถอดคอมไปแล้วนะครับถอดคอมไปแล้ว ลูกค้าคอมนะ เซอร์แอร์ถอดมาแล้วนะครับคอมเพรสเซอร์แอร์ถอดมาแล้ว ถอดแล้วเราจะดูว่ามันมีกำลัง ไหมเป็นยังไงบ้างนะครับจะถอดเช็คดูก่อน คอมเพรสเซอร์เก่านะครับ คอมเพรสเซอร์เก่าตัวนี้ คิดว่าเพจแตกไปแล้วครับ จากการตรวจสอบ พบว่าคอมไม่มีแรงนะครับแล้วก็ น้ำมันดำ นะครับ คิดว่าลูกสูบคงจะมีปัญหาด้วยนะครับผมเลยจับ เลยเสนอให้ลูกค้าเปลี่ยนนะ คิดว่าเพจแตกนะเพจแตก เพจแตกครับทีนี้ดูที่คอม ดำเมี่ยมเลยครับ ร้อนอ่ะร้อนจน นี่เกิดจากความร้อนนะครับนี่ ความร้อน มันเยิ้มเต็มรถเลย เต็มคอม ทีนี้คอมเพจน่าจะแตกครับเพจแตกแน่นอนครับตัวนี้ เพราะว่า test กำลังแล้วก็ไม่มีกำลังนะครับ คอมน่าจะดังด้วยนะครับ โอเค นี่คือคอมเพรสเซอร์เก่าถอดออกมา โอ้ฝุ่นเต็มเลยครับ ฝุ่นเต็มเลย หม้อน้ำทำความสะอาดได้นะครับ ปัดทำความสะอาดได้แล้วครับ เป่าฝุ่นทำความสะอาดแล้วครับหม้อน้ำ ใส่แผงคอนเดนเซอร์กัน บิวนะครับคอมบิว คอมบิว นี่คอมเก่าอยู่นี่ นี่คอมเก่านี่คอมบิว เปลี่ยนคอมบิวใหม่ให้นะครับ นี่คอมเก่าอยู่นี่ มันดำหมดแล้วครับ มันดำหมด อันนี้ ไม่ดำนะครับขาว นะครับ ดูข้างในนี่ขาวนะครับ ขาว อันนี้ดำ นี่ขาวนะครับ เป็นคอมบิวนะครับคอมหรือว่าคอมมือสองคอมยุทธนะครับ เป็นคอมยุทธ คอมมือสองเบนซ์นะครับ โอเค นี่ถอดแผงจิ้งหรีดนะครับถอดแผงจิ้งหรีดกินแล้วถอดวาล์วอยู่นี่ ตอนนี้ก็ปิดอากาศภายนอกแล้วนะครับ จะถอดแผงจิ้งหรีดมาจะถอดวาล์วอยู่นี่ ถอดวาล์วไปแล้วนะครับถอดวาล์วไปแล้ว วาล์วเก่าอยู่นี่ครับ มันดำหมดแล้ว วาล์วเก่า ลิงก็อยู่นี่ ลิงเก่าอยู่นี่เปลี่ยนลิงใหม่ให้แล้วครับ ลิงใหม่เปลี่ยนให้แล้ว ใส่วาล์วแล้วทิ้งใส่วาล์วก่อนวาล์วใหม่เปลี่ยนไปแล้วครับวาล์วใหม่ วาล์วใหม่เปลี่ยนไปแล้วครับวาล์วใหม่ คอมแอร์ใส่เรียบร้อยนะครับคอมแอร์คอมเซอร์แอร์ แอร์ก็ใส่เรียบร้อย หัวสายใส่เรียบร้อยนะครับ แผงคอนเดนเซอร์ก็ใส่เรียบร้อยแล้วครับ expansion valve ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับ expansion valve เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วครับ กำลัง vacuum อยู่ รอเช็ครั่วทีท่าประกอบ นะครับ จะถอดมอเตอร์ออกมา แก้ไขทิศทางลมนะครับลมไม่ออก นี่ ล็อกอากาศภายนอกไปแล้วครับ ลมไม่ออกมานี่ลมไม่ออกลมอู้ นะครับ เลยแก้ ลมไม่ด้วยใส่มอเตอร์ก่อน ฟิลเตอร์ใหม่เป็นคาร์บอนนะครับ ฟิลเตอร์ใหม่ ฟิลเตอร์ใหม่นะครับอันนี้ ฟิลเตอร์เก่าอยู่ฟิลเตอร์ตัวเก่า นี่ฟิลเตอร์ตัวใหม่ ตัวนี้เป็นคาร์บอนนะครับเป็นคาร์บอน อันนี้เป็นธรรมดานะครับ ฟิลเตอร์ใส่ไปแล้วครับ เวลาออกก็เลื่อนตัวนี้นะครับ เลื่อนพวกนี้ เลื่อนพวกนี้สองตัวเนี้ย เลื่อนปุ๊บนี่ก็ออกแล้ว เรียกล็อก เลื่อนสองตัวนี้ออกครับ อันนี้ก็เลื่อนออก แล้วก็เลื่อนเข้าเวลาเลื่อนออกสองครั้งเลื่อนสุดนี่ตัวนี้ก็เลื่อนสุดนี่นะครับแล้วเอาออกแค่นั้นเอง ฟิลเตอร์อยู่ข้างในนี้นะครับ เลื่อนตัวนี้ ให้มาออกตรงนี้ เลื่อนนี้มาตรงนี้แล้วก็เอาลงแค่นั้นเอง ถอดยากครับในสองตัวนี้เลื่อนตัวนี้ ไปนู่นเลื่อนตัวนี้มานี่แล้วก็ดึงลง แล้วก็ดึงฟิลเตอร์ออกแค่นั้นเองง่ายๆครับไม่ยาก นี่มอเตอร์ก็ใส่เข้าไปแล้วครับ ใส่มอเตอร์เข้าไปแล้ว เดี๋ยวรอ สตาร์ทเครื่องเติมยาสตาร์ทเครื่องแล้วครับสตาร์ทเครื่องเติมยาแล้วครับ ลงนะครับลงแล้ว เดี๋ยวพัดลมมันทำงานแล้วครับปั่นอยู่ พัดลมทำงานแล้วครับพัดลมทำงานแล้ว อันนี้คือพัดลมทำงานนะครับ ทำจังหวะโล ทำงานนะพัดลมทำงานแล้วนะครับ Low pressure ก็จะลงมาเรื่อยๆครับลงมาเรื่อยๆ high pressure ก็ลงมาเรื่อยๆ 9.9 9.1 ครับ ลงเรื่อยๆครับลง 9.8 ลงเรื่อยๆแล้ว 9.8 9.1 นี่น่าจะเกิดจากความเย็นไม่ค่อยดีนะครับตอนนี้ ลงช้านะครับ แต่ก็เย็นอยู่ลงเรื่อยๆอยู่7.9 กับ 7.4 นะครับ 7.4 องศา กับ 7.9 องศาโอเค ลง 7 องศาก็ถือว่า เย็นครับลงเรื่อยๆลงเรื่อยๆครับลงเรื่อยๆ นี่น็อตยึดนะครับ1 2 3 4เกี่ยวปล่อย เรามีพลาสติกยึดตัวหนึ่ง แล้วก็ใส่แผงนี้ แผงนี้ก็มีแค่ตัวกดเฉยๆนี่นะ นี่ตัวกดเฉยๆเหมือนกัน เราใส่เรายัดเข้าไปเฉยๆนี่แล้วก็มาเฉยๆอันนี้เวลากดเรากดนี่นะครับกดนี่กดนี่ดันออกกดนี่ดันออก กดนี่ดันออกนะครับ กดแล้วดันออกแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมาก ครับทางนี้ก็เหมือนกันประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วแผงจิ้งหรีด Benz W202 ตัวนี้ก็มีน็อต2ตัวก็ถอดออกแค่นั้นเองครับ นี่เรากดนี่ กดตัวนี้กดตัวนี้แล้วก็ดันขึ้นนะครับดันขึ้นออกนู่นดันขึ้นบนนั่นเอง ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ แผงจิ้งหรีด Benz W202 เปลี่ยนคอมเปลี่ยนวาล์วเปลี่ยนเออร์เปลี่ยนแผง เปลี่ยนฟิลเตอร์ครับ อะไรที่เปลี่ยนไปครับรถคันนี้